สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโบขออนุญาตมารีวิวสินค้าที่ตอนนี้โบขายอยู่เนาะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าซื้อไปก็พึงพอใจสุดๆนะคะ สินค้าที่พูดถึงนี่ไม่ใช่อะไรเลยนะคะ เจ้านี่เลยน้องเขียว Prinhairmask ของเรานะคะ ตอนนี้ของเรามี สอง ขนาดนะคือ หนึ่ง แบบร้อยกรัมนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็แบบ ห้าสิบ กรัมนะคะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจ้าน้องเขียวของเรานะคะ สามารถช่วยอะไรบ้างๆช่วยอะไรเพื่อนๆได้บ้างนะคะ บอกเลยว่าเขาสามารถสยบทุกปัญหาผมของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมแห้งผมชี้ฟูผมแตกปลายผมไม่มีน้ำหนักนะคะ ผมร่วงผมบางผม ผมยาวช้านะคะ มีอาการคันบนหนังศีรษะมีรังแคนะคะ หรือว่ามีอาการเหม็นบนหนังศีรษะนะคะ เจ้าน้องเขียวของเราสองตัวนี้นะคะ ช่วยได้แน่นอนนะคะ เขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ รวมน้ำมันต่างๆ เข้ามาในหลอดเดียวนะคะ แล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆอีกนะคะ ช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูเส้นผมเพื่อนๆนะคะ ให้ หายจากการแห้งเสียต่างๆนะคะ และที่สำคัญเจ้าน้องเขียวของเรานี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะเขาได้รับตา Ecocert จากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ว่าสินค้าของเรานะคะ ไม่มีอันตรายใดๆต่อผู้ใช้แน่นอน แล้วก็ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อนๆใช้แล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าปลอดภัยไม่ทำลายหนังศีรษะเพื่อนๆแน่นอนนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ แล้วก็อยากรู้จักน้องเขียวของเรานะคะ หรือมีปัญหาผมใดๆนะคะ รบกวนสอบถามมาได้เลยนะคะ ทาง inbox หรือว่าทางเฟซ ทางไลน์ของเรานะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ขอฝากน้องเขียวของเรานะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของสาวๆทุกๆคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย